สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดู All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า อยู่ด้านนี้เลยนะครับ นี่คือ Isuzu All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาลูกค้านะครับมาชมกันเลยนะครับกับเจ้า Isuzu All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า วันนี้ย้อนแสงไหมเนี่ย อ๋อ นะครับ อากาศแดดก็ร้อนนะครับ เดี๋ยวเข้าร่มนิดนึงนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ เป็น All New หนึ่งจุดเก้า นะครับ วันนี้ก็รับชมกันเลยครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว วันนี้ รีวิวให้ดูแบบทั้งหมดเลยในร้านด้วยนะครับ ชมกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเชิญชมรถในร้านนะครับ วันนี้นะครับกระบะผ่อนสบายสบายนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าหกพัน บาทนะครับ มีนะครับมีมีนะครับรุ่นไหนบ้างรถกำลังเข้ามานะครับ วันนี้นะครับเปิดตัวนำเสนอโดยนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ คันนี้เลยสวยๆหล่อๆ เริ่มต้นกันเลยนะครับ All New D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ คือรถจดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดพัน กิโลนะครับ มาพร้อมกับแม็กซ์สวยๆ เดี๋ยวผมเอาเข้าร่มนะครับ รีวิวให้ลูกค้าได้ชม วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวโดยแบบรวมกันเลยนะครับ วันนี้นะครับยังไม่ได้แบบว่าเจาะจงนะครับ จะแนะนำรถในร้านนะครับว่าตอนนี้รถเข้ามาแล้วมีรถอะไรบ้างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแบบไหนนะครับ อยากได้แบบไหนโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ คันนี้เป็น All New หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลนะครับ ราคานะครับ คันนี้เปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ สตาร์ทเครื่องไว้เลยนะเนี่ยเงียบมากนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กสวยๆนะครับ แม็กใหม่เลยนะครับ อันนี้แม็กใหม่เลย คันนี้ไม่มีเดิมทุกชิ้นนะครับ การันตีได้ของโรงงานทุกอย่างนะครับ อ่า เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับ จออะไรต่างๆใช้งานได้เลขไมล์นะครับ อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดู เอาแบบชัดๆเลย นิพนธ์ออโต้คาร์นี่ชัดเจนเลย เจ็ดพันสิบห้า กิโลนะครับ เจ็ดพันสิบห้า กิโลเองนะครับ รถคันนี้ เนี่ยสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้าภายในเงียบมาก แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ วันนี้สภาพใหม่ป้ายแดงแท้แน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะพาแนะนำดูรถที่ร้านนะครับ อัปเดตก่อนนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์เอาวันเสาร์นะครับ วันนี้อ่าวันเสาร์นะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ลงคลิปนะครับ วันนี้วันเสาร์ลงคลิปแบบสบายๆนะครับ วันนี้นะครับ ก็แนะนำร้านนะครับ เพราะว่ารถยังไม่เสร็จแล้วก็ลูกค้าที่จองกันด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ เดือนมิถุนายน ปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้นะครับก็ใครอยากจะได้รถมือสองผ่อนสบายๆ วันนี้ผมจะพาแนะนำแต่ละคันกันไปเลยนะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ ตั้งแต่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ กระบะเริ่มต้นผ่อนที่ ห้าหกพัน นะครับ ก็ มีแบบไหนบ้างนะครับ คันนี้นะครับ เริ่มต้นกันเลยนะครับ Toyota Vigo Smart Cab นะครับ คันนี้จองแล้ว ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท อันนี้ค่างวด ห้าพัน กว่าบาท ลูกค้าจองแล้วดาวแล้วเรียบร้อยนะครับ จัดไฟแนนซ์แล้วรออนุมัติเลยนะครับ คันนี้นะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Vigo Smart Cab Prerunner สองจุดห้า นะครับ ต่อด้วยเข้ามานะครับ เป็น Toyota Revo นะครับ คันนี้ทะเบียน เจ็ดหกแปดแปด นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดงอีกแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นมือเดียวป้ายแดง เล่มพร้อมโอนนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทย ดาวเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Toyota Vigo คันนี้นะครับ Revo คันนี้นะสำหรับดีมีสายเข้ามานะครับ อ่าต่อกันเลย คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ รถคันนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีขาวสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับภายในฟังก์ชันต่างๆนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ คันนี้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดอยู่ที่ ห้าหกพัน เองนะครับ ห้าหกพัน เองนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Toyota Revo คันนี้ก็โทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ อันนี้เป็น J Plus นะครับ กระจกไฟฟ้ามือจับโครเมียมกับ Toyota Revo นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันนี้ไม่มีตำหนิแน่นอนนะครับ เล่มพร้อมโอนพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าสนใจก็รีบเข้ามาดูรถได้เลยนะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ คันนี้แนะนำรถเข้ามานะครับ อันนี้นะครับก็ต่อมาเป็น Toyota Commuter ปี สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนกว่ากิโลเองนะครับ เป็นรถ สภาพสวยมากนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ บอกได้เลยว่า คันนี้เครื่องดีจริงแท้รอดูรีวิว ดูกระปุกน้ำยาหล่อเย็นนะครับ ดูนะครับ สภาพด้านหน้าน็อตไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานนะครับ คันนี้ Toyota Commuter เดิมๆนะครับ เดิมๆโรงงานเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็เข้ามาชมรถได้นะครับ เข้ามาชมได้นะครับ วิ่งนักเรียนได้เลยนะครับ คันนี้ไม่ได้แต่ง วี ไอ พี นะ แต่แอร์เย็นช่วงล่างนิ่มด้วยนะครับ อันนี้สวยๆเลยนะนะครับ ดูนะครับนี่เบาะนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายป้ายขาวเรียบร้อยนะครับเราขอเลยนะครับนี่นะครับ มานะครับ คอมมูเตอร์นะครับสี่แสนคันนี้นะครับเป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นรถที่เขาฝากขายมานะครับ คันนี้ก็รอชมคลิปแคปเปิดได้นะครับ ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนสำหรับลูกค้าเครดิตดี ไม่มีเครดิตดาวน์ สองหมื่นห้าพัน จบเหมือนกันนะครับ มาเลยต่อมานะครับ ก็เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้นะครับ เป็นดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Mitsubishi Triton สวยๆเลยนะครับ อันนี้สีขาวเลยนะครับ ไททันนะครับ เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับ กับ Mitsubishi Triton คันนี้สวยๆนะครับ เล่มพร้อมโอน จัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยอีกเหมือนกันนะครับ อันนี้ สองจุดห้า วี จี อี Turbo นะครับ คันนี้นะครับน่าสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับอ่าส่วนนะนะครับขยับมานะครับคันนี้นะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็น Toyota Vigo Champ ที อาร์ ดี นะครับ คันนี้นะครับผมให้โอกาสเจ้าของที่เขามัดจำไว้นะครับ คืออ่านัดผมแล้วหลายหลายครั้งแล้วนะครับ ยังไม่มารับรถนะครับ ก็คือว่าผมช่วยเต็มที่แล้วนะครับ คือลูกค้าต้องมาจ่ายเงินวางเงินดาวน์แล้วก็รับรถไปนะครับ เจ็ดหมื่น นะครับ อันนี้ลูกค้าตกลงที่แรกว่าจะวางดาวเจ็ดหมื่นแล้วก็รับรถไปเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าติดเครดิตแล้วก็ผมจะทำเงื่อนไขพิเศษให้นะครับ แต่วันนี้ลูกค้าอขอเวลานะครับ ตั้งทีแรกก็สิบวันมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นเดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าอาทิตย์นี้นะครับ วันเสาร์หน้าถ้าลูกค้าไม่มานะครับ ไม่มีการเงื่อนไขไม่ติดต่อเราคือ เราอนุญาตขายให้คนอื่นเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าขอยืดเวลามาแล้วนะครับ ส่วนลูกค้านะครับ ผมย้ำเลย คนที่มัดจำไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าไม่รับรถหรือไม่ไม่เอารถไม่ไม่ได้คืนมัดจำนะครับ ลูกค้านะครับ ผมย้ำเลยนะ ไม่ได้คืนมัดจำนะ ที่ว่าลูกค้าไม่ไม่เอารถเนี่ยนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ จองไว้แต่จัดไฟแนนซ์อ่าเป็นพวกเครดิตอะไรต่างๆ ติดเครดิตแล้วผมช่วยช่วยให้ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้คือรอลูกค้ามารับรถอะไรต่างๆ ก็คือตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์ที่เราคุยกันแล้วให้ผ่านแล้วนะครับ ให้รับรถแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มาก็ครับมาว่าก็มีสายเข้ามาอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พูดถึงว่าถ้าลูกค้าเขาไม่เอานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมลงเลย คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ อันนี้นะครับ ที อาร์ ดี Sport นะครับ ชุดแต่งโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมเก็บงานขัดสีอะไรฉวีวรรณให้ ใครโอนมัดจำมา หรือว่าใครอยากจะได้คันนี้เข้ามาดูรถได้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย ดาว สองหมื่นห้าพัน จบสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะครับ ค่างวด หกพัน กว่าบาทเองนะครับ สนใจโทรหาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก กับคันนี้เลย Toyota Vigo Champ สองจุดห้า วี เอ็น Turbo นะครับ ที อาร์ ดี Sport นะครับ ตัว ที อาร์ ดี เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะ ที อาร์ ดี นะครับ ทุกอย่างสภาพสวยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเอาไปเลยนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ได้ยังไม่หลุดจองนะ คันนี้อาทิตย์หน้าผมให้ลูกค้าเจ้าของเขาคือแค่อาทิตย์เดียววันเสาร์นี้นะครับ มานะครับ ต่อมาเลยนะครับ ต่อมาเลยผมจะพามาดู อันนี้นิสสันนาวาร่านะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมลดราคาให้เลย เข้ามาติดต่อได้เลยนะครับ คันนี้นิสสันนาวาร่านะครับ สองจุดห้า นะครับ คันนี้อยู่นานแล้วนะครับ ก็ลดลดราคาให้เลยนะครับ ลดราคาพิเศษให้เลยนะครับ ลูกค้าเข้ามาดูรถได้นะครับ เข้ามาชมเข้ามาติชมได้ขับลองดูได้นะครับนิสสันนาวาร่าคันนี้แคปเปิดได้นะครับ สองแสน กว่าบาทเองนะครับ สองแสน กลางๆนะครับ แคปเปิดได้นะครับ อันนี้แคปเปิดได้เบาะหนังนะครับ ภายในสวยๆ เดี๋ยวกุญแจไปไหนแล้วกุญแจหายอุ้มไม่ได้เอากุญแจมาด้วยไม่เป็นไรนะครับ อันนี้สภาพสวยๆเลย เข้ามาดูรถได้ เข้ามาติดชมได้ เข้ามาต่อรองได้นะครับ อันนี้เลยนะครับนิสสันนาวาร่าสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้ก็ราคา สองแสน กว่าบาทแน่นอน ย่อมเยานะครับ มานะครับ อันนี้ค่างวด ห้าพัน กว่าบาทมาเลย ห้าพัน กว่าบาทนี่แหละคืองวดค่าพันกว่าบาทอยากได้มาเลยนะครับ แล้วก็มาเลยนะครับ ต่อไปนะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แม็กสวยๆนะครับ คันนี้ สามแสน นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเงินสดนะครับ เล่มพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับ สวยๆเลยนะ คันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าสวยๆเลยนะครับ อันนี้ก็ขับเปิดได้ภายในสวยๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ คันนี้สวยๆจริงๆเลยนะครับ คันนี้ Toyota Revo นะนะครับ Prerunner Prerunner นะครับ คันนี้ Prerunner ไปเลยนะครับ คันนี้สวยๆให้ลูกค้านะครับ สนใจก็เข้ามาชมรถได้เลยนะครับ Toyota Vigo Prerunner อีกหนึ่งคันนะครับ กับ Vigo Champ Revo Revo นะครับ Revo จำผิดนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับ เป็นของลูกค้าจังหวัดพะเยาจองแล้ว สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มือเดียวป้ายแดงนะครับ ล้อแม็กปัดเงาให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ขัดสีแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ขัดไม่ออกนะครับ ลูกค้าแจ้งให้ทราบนะนะครับ อาจจะมีร่องรอยตัวนี้นะครับ แค่นิดเดียวนะ นี่นะครับที่เป็นรอยนะครับนี่นะครับ เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเรายืนดูอย่างนี้มองไม่เห็นนะครับเพราะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ เพราะว่านะครับมันเป็นรอยขีดอะไรไม่รู้น่าจะเป็นคนรังแกกันเองนะครับ อันนี้แต่ถ้าเรายืนอยู่ฝั่งนี้จะมองไม่เห็นเลยนะครับ มีรอยเล็กๆนะครับ แค่นั้นเองนอกนั้นสีเดิมเลยนะครับ ทั้งคันนะ นะครับฝาท้ายเดิมมือเดียวป้ายแดงนะครับมีการเก็บสีมาบ้างอยู่แค่ชิ้นนี้ตรงนี้นิดเดียวนะนอกนั้นเดิมทุกชิ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ลูกค้าโอนมาจำมาแล้วอาทิตย์หน้านะครับผมจะไปพะเยานะครับเริ่มตั้งแต่ มีส่งคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูคันนี้ก็ลูกค้าโอนมาจำจองเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้กำลังเก็บงานให้เรียบร้อยหมดแล้วติดฟิล์มอะไรแล้วนะครับเหลือติดคิ้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วขัดสีแล้วนะครับตอนนี้ก็รอล้างทำความสะอาดแล้วก็นัดวันส่งลูกค้าแล้วก็โอนรถเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้ลูกค้านะครับจังหวัดพะเยานะครับส่วนคันนี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทดูนะครับ ดูดูดีๆคันนี้วันนั้นมีริ้วรอยต่างๆนะครับวันนี้เก็บงานขัดสีให้เรียบร้อยสวยนะครับสวยเลยนะครับดูนะครับฟิล์มประหลอดอะไรสวยๆรอยลักยิ้มตรงประตูก็บอกให้ลูกค้าได้ชัดเจนกันเลยนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทดูกันชนท้ายใส่ให้นะครับเป็นไงนะครับสวยๆเลยนะครับคันนี้นะครับแสนกว่าบาทเองนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอันนี้เก็บงานอะไรต่างๆเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบให้ลูกค้านะครับทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์ไปอีกหนึ่งคันนะครับอาทิตย์หน้าเหมือนกันนะครับทยอยส่งเลยนะครับคันนี้ก็นี่เลยนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับนี่ก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมที่จะ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะออกเดินทางนะครับอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเลยนะครับเริ่มตั้งแต่วันอังคารนะครับวันอังคารจะไปส่งที่คันไหนก่อนนะครับวันอังคารวันพุธ นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับอาทิตย์หน้าทั้งอาทิตย์เลยนะครับต่อมานะครับคันนี้นะครับผมพามาดูนะครับคราวนี้ อ่าอันนี้เป็น Toyota Vigo Prerunner เครื่อง สามพัน เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูทีหลังนะครับเงินสดหนึ่งเก้าเก้านะครับมาเลย ส่วนคันนี้นะครับถ้าใครจำได้ผมรีวิวเฉพาะภายในนะครับวันนั้น ที่บอกว่ารีวิวด้าน เห็นล้อแม็กไม่สวยใช่ไหมวันนั้นผมอ่ะอันนี้ลูกค้าจองมัดจำเรียบร้อยนะครับล้อแม็กสวยๆเงาๆเลยนะครับแล้วก็รถเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กันชนท้ายใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ สองแสน บาทนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรียบร้อยแล้วรอไปส่งมอบลูกค้าที่ชัยภูมินะครับน่าจะเป็นวันพุธนะครับคันนี้น่าจะเป็นวันพุธนะครับอันนี้ขอน่าจะเป็นวันพุธนะครับอันนี้จอ Android ใส่ให้เรียบร้อยตามคำขอของลูกค้าเลยนะครับแคปเปิดได้อะไรต่างๆนะครับก็เรียบร้อยเหลือตอนนี้ใส่ไฟตัดหมอกอะไรต่างๆให้นะครับเรไลท์ใหม่เลยนะครับดูนะครับเราก็สามารถดูแลให้ลูกค้าใหม่ๆได้เลยดูนะครับไฟตัดหมอกใส่ใหม่ๆให้เลยเป็นไงนะครับสวยๆนะครับไฟตาล้อแม็กสวยๆนี่เลยนะครับกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วคันนี้ให้ลูกค้าไปเรียบร้อยนะครับต่อมาเลยนะครับคันนี้นะครับอ่า โตโยต้ารีโวนะครับคันนี้ลูกค้านะครับอยู่จันทบุรีมัดจำมาแล้วนะครับเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ยังไม่ได้รีวิวแต่พี่เขาโอนมัดจำมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์เดี๋ยววันจันทร์นี้จัดให้ไปเลยนะครับรีโวสวยๆ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเงินสด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเงินดาวน์อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด มือเดียวป้ายแดงนะครับเลขทะเบียนสวยด้วย เก้าสองแปดเก้า นะครับเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับคันนี้ล้อแม็กก็สวยๆเลยนะครับเห็นไหมนะครับเราจัดให้นะครับ อ่าคันนี้ก็ให้ลูกค้าไปนะครับต่อมาคันนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าจากเรนูนครให้ไปส่งวันอังคารตอนนี้ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไว้นะครับแล้วก็วันจันทร์ผมจะล้างขัดเงาขัดสีให้นะครับแล้วไปส่งมอบตัดไฟตัดหมอกให้นะครับทุกอย่างนะครับเดี๋ยวทำให้นะครับคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่นะครับก็รอไปส่งมอบอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะครับนี่ ส่วนคันนี้นะครับ ยังว่างยังโสดนะครับมาใหม่ๆนะครับวีโก้แชมป์มาใหม่นะครับตอนนี้กำลังล้างช่วงล่างนะครับตอนนี้เลยนะครับอันนี้กำลังล้างช่วงล่างนะครับกับวีโก้แชมป์ นะครับเนี่ยสภาพเดิมๆนะครับที่ยังไม่ได้ล้างนะครับตอนนี้พี่ถังเรากำลังล้างนะครับทำความสะอาด นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับอันนี้มีแต่โคลนนะครับกำลังล้างนะครับรอชมได้เลยนะครับอันนี้ป้ายทะเบียนไม่บอกนะ ป้ายไม่บอกนะครับยังไม่มีป้ายนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามานะครับมีรอยลักยิ้มอยู่ตรงแคปนะครับอันนี้รถที่เพิ่งเข้ามานะครับกับวีโก้แชมป์นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับสวยๆนะนะครับเดี๋ยวรอชมได้ ส่วนนิสสันมาร์ชนะครับก็ลูกค้าจองแล้วเรียบร้อยนะครับจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับเครดิตน่าจะผ่านนะครับคันนี้ค่างวด สามพันเก้าร้อย บาทนะครับคันนี้นิสสันมาร์ชนะครับดาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจบพร้อมรวมประกันชีวิตอะไรเรียบร้อยหมดนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับส่วนนี้นะครับนิสสันอเมร่ายังว่างนะครับลูกค้าสนใจเข้ามาดูได้นะครับโตโยต้าวีออสก็ยังว่างนะครับสนใจเข้ามาดูได้นะครับแล้วก็นิสสันอเมร่าอีกหนึ่งคันนะครับถ้าว่างเข้ามาดูได้แล้วก็โตโยต้ายาริสมือเดียวป้ายแดงยังอยู่นะครับสนใจเข้ามาดูได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ววันนี้นะครับเอาน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆมาให้ลูกค้าได้ปรึกษากันนะครับสนใจคันไหนอยากได้คันไหนให้โทรหาได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวขอให้ดูหน้าก็หน่อยเนาะครับ อยากจะดูหน้าเหรอครับคันนี้ก็เข้ามาอีกหนึ่งคันอ้าวแถมแถม ลืมไป วีโก้แชมป์นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้สวยๆ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น อันนี้ สี่ ประตูแถมไป หนึ่ง คันนะครับ สนใจเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะครับ นิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ